พี่ถามเลยอ่ะเป็นไงบ้างการฝึกงานของเรา
เรื่องฝึกงานเลยนะฮะจริงๆก็หนักมากๆเพราะมันเป็นแบบฝึกงานแบบ coding แบบแนวแบบวิศวะนิดนึงใช่
ก็คือปฏิบัติ
ใช่ปฏิบัติเลยผมก็จะแบบ หัวจะปวด
แต่
<laughs> หัวจะปวดใช่
ภาพที่ออกมาดูเหมือนเราไปทำคอนเทนต์มากเลยนะ
อ๋อก็แบบเป็นช่วงพักเบรกครับผมใช่ก็แบบอาจจะแบบถ่ายรูปในบริษัทบ้างอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
เออมันเป็นฝึกงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เป็น programming เป็น coding ครับผมแบบพวกเกี่ยวกับการแบบจัดการเว็บไซต์ใช่
อ่า อ่า
สร้างโปรแกรม
ก็แค่อยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวเหรอ
ใช่เป็นแบบนั่งนั่งแบบนั่งนั่งแบบสิงไปในห้องอย่างนี้แหละปึ๊บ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 ใช่
คือต้องคอยเขียนโค้ดเหรออย่างนั้นเหรอดัง
เขียนโค้ดครับผมใช่ ก็ปวดหัวดีฮะสนุกก็มีมุมสนุกกับมีมุมปวดหัวใช่
อ่า
จริงๆมันเป็นไงบ้างกับสังคมใหม่ที่เราไม่ได้ไปเคยรู้จัก
อ๋อ coding ใช่ไหมฮะจริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากเพราะว่าผมก็เรียนมาทางคอมอยู่แล้วพวกวิศวะคอมใช่อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างใช่ครับผมจริงๆก็แค่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแบบจากเพื่อนเป็นแบบพวกพนักงานออฟฟิศ
อ่าอ่า แล้วเขาคือ
ใช่
เขารู้จักเรามะเขารู้จักเรามะ
ฮะเขากรีดการ์ดเราไหม
อะไรนะฮะ
เขากรีดการ์ดเราไหมเออหมายถึงเราไปแบบ
เขารู้จักเราไหม
เออไปวันแรกไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีคนในออฟฟิศใช่
อ้าว
เออ
แต่ว่าแบบ
เราไปวันหยุดเหรอ
เอาอย่างนี้ก่อน
ใช่เราไปวันหยุด
อ่ะคือยังไงดังคือ
ใช่
จริงเหรอ
คือเราไปวันหยุดใช่แต่
เออ
เอาจริงด้วย
ว่า หลังจากวันนั้นอ่ะก็จะเป็นแบบ work from home
อ่าอ๋อ
ใช่ก็จะแบบ
ก็ยังไม่ค่อยได้
assign งานมาก็ไม่
ก็ยังไม่เจอใคร
เออ
ได้เจอใครเลยใช่ครับผม
เออ แล้วนี่ได้เข้าไปเจอบ้างยัง
แล้วได้เจอ แล้วได้เจอใครยัง
ยังเลยฮะเจอแต่เพื่อนเพื่อนในร่วมชั้นครับผม
เอาจริงอ่ะ
อ๋อที่ไปฝึกด้วยกันน่ะนะ
เหรอ
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้เจอแบบ
แต่ยังไม่เจอพี่ๆในบริษัทเลยเหรอ
บริษัทอะไรเงี้ย
เออก็เจอบ้างครับเจอบ้างแต่
เขารู้จัก
ออนไลน์
น้อยครับผม
เขาจำเราได้ไหมเขารู้ใช่ไหมว่าเราเป็นนักแสดง
ส่วนใหญ่จะออนไลน์
อ๋ออ๋อรู้จักครับผมรู้จักใช่รู้จัก
ไม่ใช่เออ
ลำบากไหมการที่เป็นดาราแล้วต้องไปฝึกงานในช่วงเวลาที่
เออไม่ใช่ เออ เออก็
เรากำลังมีชื่อเสียง
ดี ชื่อเสียงเรา
อ๋อจริงจริงๆไม่เลยฮะก็แค่มันอยู่ที่การจัดการเวลาเฉยๆครับผมใช่ก็แบ่งเวลาว่าแบบเออเราต้องเอางานเวลามาทำงานตรงนี้แล้วตอนเรากลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องกลับไปปั่นงานเนาะใช่ปั่นงานส่งบอสใช่
อ่า อ่า อ่า
เออการเป็นดาราก็คือไม่ได้มีแบบว่า
ไม่มีผลกระทบ
เออ
กับการใช้ชีวิต
หรือว่าอ้าวเป็นดังก็เลยแบบเออพี่ปลื้มพี่ให้ผ่าน
เออ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็ทุกคนก็ต้องฝึกแบบเต็มที่ครับผมใช่ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ต้องอาจจะแบบเสียสละเวลานอนครับผมใช่
เออ แบ่งเวลายังไงอ่ะ
เออก็ เสียเวลานอนนิดนึงใช่แต่ว่าผมก็โอเครับได้ครับผมก็ทำงานแล้วก็ทำงานตรงนี้มันสนุก
อ๋อเพราะแต่ส่วนมากมันอยู่แค่อะไรนะอยู่แค่ที่บ้าน
อยู่ที่ใช่อยู่ที่บ้านครับผมมันก็จะแบบจะค่อนข้างสบายใช่ไม่ต้องเดินทางเยอะ
อ่า
ก็คือกลางคืนทำงานส่งพี่เขากลางวันก็ออกอีเวนต์
ครับ ใช่ใช่เป๊ะเลย
เออ
นี่ติดกันเองเหรอติดเออ
<laughs> ชี้นำเหรอ
สีนำ
<laughs> ก็อันนี้เคยผ่านมาก่อน
เออ อ่ะพี่ถามเรื่องซีรีส์อ่ะในขั่วฟ้าเราจะออก เห็นว่าเราออกทุก EP เลย
<laughs> ใช่จริงๆก็มีคนก็พูดไปแล้วแหละว่าแบบเออออกแบบออกทุก EP
จุงหรือดังพูด
ใช่
อ่า
น่าจะ น่าจะจุงนะน่าจะจุงเคยพูดไปก่อนใช่ก็ยืนยันครับผมออกทุก
เออ
EP ครับ
เออ
ในออกในโหมดแฟนแล้วนะครับใช่
อ๋อ
อ่า
ตอนแรกยังไม่ได้เป็นไงเออ
เป็นตอนนี้เป็น
ตอนนี้เป็นแล้ว
ตอนนี้
มันจะมีความ
เออ
หวีดหวานแค่ไหน
ก็อย่างที่ EP แรกของSky in Your Heart เนาะขั่วฟ้าของผมก็มีใช้การใช้โควต้าไปเรียบร้อย <laughs> โควต้าจุ๊บแก้มครับผมหอมแก้มต่อหน้าพี่ชายเลยใช่
เออ
ก็จะหวานไปหวานขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
เออ อันนี้
พัฒนาการของบทตัวละครจะเป็นยังไงพอมาเป็นแฟนกันแล้วก่อนหน้านี้คือมาแล้วจีบกันนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ย
อยากจะบอกการพัฒนาของคาบคลื่นดีกว่าเพราะคาบคลื่นเนี่ยตอนแรกจะไม่พูดเลยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบพูดยากมากตอนเนี้ยเป็นแฟนแล้วคือแบบพูดไม่หยุด
อ่าครับครับคือ เออ อ่า
ใช่
อืม
ดาว
ระหว่างพูดไม่หยุดกับการกระทำอันไหนมากกว่ากันของภาพคลื่นอ่ะ
ครับ การกระทำครับผม
เออถึงเนื้อถึงตัวมากกว่า
การกระทำ ใช่ถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าครับผม
เออ
แล้วดาวเหนือทำไง
ดาวเหนือก็ตอนแรกก็ไม่ยอมหรอกแต่ว่าหลังๆก็แบบเป็นแฟนแล้วอ่ะเออก็อาจจะยอมเขา
เล่นตัวเล่นตัว เออ
ก็คือดาวเหนือมีเคิร์มเหรอ
บ้าง ใช่ใช่เคิร์ฟ
เลิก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 เล่นตัวแล้วใช่ไหมเราถึงเลิกเล่นตัวแล้ว
เออ
เลิกแล้วเลิกเล่นตัวแล้วปล่อยไปเลยยอม
เออตัวแล้วเออ
เออ
ใจ
แสดงว่าทั้ง8 EP ก็คือจะมีคู่
คู่เราออกมาตลอด
ใช่ครับผมจะได้เจอหน้าพวกเราแน่ๆ8 ตอน
เออก็ไม่มีคนลืมแน่นอน
ใช่ครับผมใช่
แล้วมันจะมีพัฒนาการไปมากกว่านี้มั้ยจากการเป็นแฟนแล้วจะต้องแบบอะไรเพราะว่าคู่พี่เราเพิ่งเริ่ม
อ่า
อ่า
แต่คู่เราก็จะแบบว่า
เออคู่เราเหมือนว่าเออเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
หวานไปเลยคือ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่คือหวานเลยคือแบบเหมือนแบบเหมือนดีดนิ้วอ่ะปึ๊กอย่างเงี้ยคือแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าเปลี่ยนเลย
คาบคลื่นกลายเป็นคนหวานไปเลย
เออแสดงว่าเปลืองตัวมากกว่าตอนเป็น
ใช่
อุ้ยไม่ใช่คำถามเป็นตัว
<laughs>
เปลืองตัวมากกว่าตอนเป็นซีรีส์ของเรา
อะไรนะฮะ
แสดงว่าเปลืองตัวมากกว่าใน
กว่าใน part ของเรา
part ของเรา
ถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่ก็จะถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าครับผมใช่มากกว่าเยอะเลยแหละ
เนาะ
เออ
อืมแล้วหลังจากนี้จะมีผลงานร่วมกันอีกไหม
งานอะไรเออ
<laughs>
อ่ะจริงๆกระแสเราคือกระแสเรากระจุงกำลังมาอะไรอย่างเงี้ยเออกระแสคู่จิ้น
อ๋ออ๋อ มีครับผมอยากให้ทุกคนติดตามมากๆมีแน่นอนครับผมแต่ว่า เรื่องเนี้ยแล้วแต่ดาวแต่ว่าต่อไปเป็นแล้วแต่ค่ายครับ <laughs>
อ่ารอค่าย
พี่ยุ้ยได้ยินไหมพี่ยุ้ย
เออพี่ยุ้ยเราฟังลูกก่อน
พี่ยุ้ยได้ยินไหม
เรื่องนี้แล้วแต่ดาวเรื่องต่อไปแล้วแต่ค่าย
เดี๋ยว เออ
<laughs>
จ้า
พี่ยุ้ยก็บอกว่าแล้วแต่มึง
พี่ยุ้ยบอกจ้า
พี่ยุ้ยบอกแล้วแต่มึงจ้ะ
ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนติดตามครับผมจริงอยากจะบอกว่ามีแน่ๆครับผมแต่ว่ายังไม่อยากพูดมาก
ได้จริงๆเออ ก็แสดงว่ามีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วว่าจะต้องมีคู่เราจะมาต่อจะ
ให้
ว่าเรือเราจะได้พายกันไปเรื่อยๆ
ไปต่อ เรื่องเราจะเล่นต่อไป
ครับผมใช่จะเล่นต่อไป
อ่
ครับผม
เออไม่
า
เป็นตำนานแน่นอน
ใช่
อ่า
นี่
ไม่จมไม่จม
ไม่มีแยก อ่า
เพิ่งมาจะให้เป็นตำนานแล้ว
พี่ยุ้ยบอกว่า
ไม่จมไม่จม
พี่ยุ้ยบอกว่าพูดให้กูเดินบ้างทางอ่ะ เอาฝากว่าเออว่าคู่เราจะอยู่ทั้ง8
เอาไป
EP ครบ
ครับผมเดี๋ยวขอฝากแล้วแต่ดาวก่อนแล้วกันจริง ๆจบไปแล้ว
เออ
แต่ว่าสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน
กระแสดีมาก
Viu นะครับผมก็สำหรับคนที่แบบดองอ่ะแบบดองไว้ตั้งแต่ EP 1อ่ะแบบ
เราอยากดูทีเดียว
เอออยากดูทีเดียวไม่อยากรอ1อาทิตย์1อาทิตย์อย่างเงี้ยก็สามารถดูได้แล้วนะครับผม
เออ
แล้วอีกอย่างเนี่ยคู่ของเราเนี่ยดังกับจุงก็จะไปอยู่ในขั่วฟ้าของผมด้วย ซึ่งแบบเป็นโหมดแฟนเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามความหวานครับผมใช่
เออ ฟอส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 